เหตุการณ์ไฟป่าลุกลาม ได้สร้างวีรบุรุษ นักผจญเพลิง ที่ยอมสละชีพเพื่อป้องกันไฟป่าลุกลาม จนนาทีสุดท้าย ของชีวิต
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TTP with violin ค่ะ กับในช่วงที่มีชื่อว่า me talk with Andaman นั่นเองค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ วันนี้ดีกว่าเราเนี่ยจะมาชอกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่ทุกท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ หรือว่าทราบแล้วนะคะ ก็เป็นข่าวที่น่าสลดใจนะคะในปี 2013 ค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะ ก็ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถูกนำไปสร้างเป็นหนังด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะคะทิ้งลิงก์นะคะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็สามารถไปติดตามชมภาพยนตร์กันได้นะคะ ก็ภาพยนตร์เนี่ยค่อนข้างสนุกเลยหลังจากที่อันดาเนี่ยได้รับชมภาพยนตร์แล้วต้องขอบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ แต่ว่าพอทราบว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยถือว่าอินมากๆนะคะ ถือว่าร้องไห้เลยจริง ๆ ค่ะ ก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวไปรับฟังแล้วก็รับชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าเหตุการณ์ไฟไหม้นี้เนี่ยเป็นยังไง และในเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดกี่คน
บ่ายวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน ปี 2013 เกิดเหตุไฟป่าบริเวณไหล่เขาด้านตะวันตกของภูเขายาแนว เนื่องจากฟ้าผ่าจนเกิดเหตุประกายไฟลุกลามไปหลายพื้นที่ โดยไฟป่าที่เกิดขึ้น อยู่ในเขตรับผิดชอบของกรมป่าไม้แห่งรัฐแอริโซนา จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นบริเวณทุ่งหิน พื้นที่ดังกล่าวยากต่อการเข้าถึงด้วยยานพาหนะทั้งหมด ผู้สังเกตการเห็นว่า ไฟป่ายังอยู่ในวงจำกัด และกังวลว่า นักผจญเพลิงอาจจะไม่ปลอดภัยหากขึ้นไปปฏิบัติงานในช่วงค่ำ ดังนั้นหัวหน้าผู้ควบคุมจึงสั่งการให้จัดเตรียมอุปกรณ์ดับไฟป่าแบบเต็มรูปแบบในเช้าวันรุ่งขึ้น ในวันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ไฟป่าจนถึงเวลาประมาณ 16 นาฬิกา เมื่อลมพัดแรงขึ้นและไฟป่าลุกไหม้อย่างหนักภายนอกเขตกันไฟ เย็นวันนั้นผู้บัญชาการเหตุระดับ 4 สั่งทีมเผชิญเหตุระดับ 2 เตรียมอุปกรณ์ดับไฟป่าและอุปกรณ์อื่นๆให้พร้อม เพราะเช้าวันถัดไปจะเข้าไปดับไฟป่า ซึ่งไฟป่านั้นก็ยังโหมไหม้ตลอดทั้งคืน ครอบคลุมพื้นที่ราว 159 ถึง 1,264 ไร่ และในเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน ทีมเผชิญเหตุระดับ 2 เข้าถึงพื้นที่ราว 7 นาฬิกา มาร์ช อีริก ผู้บังคับหน่วย Granite Mountain รับคำสั่งของหัวหน้าหน่วยอัลฟา โดยให้ทำแนวกันไฟในช่วงต้นเพลิง และในเวลา 10:22 นาที ทีมระดับ 2 ได้รับคำสั่งทางวิทยุสื่อสารให้ปฏิบัติการช่วยเหลือตลอดทั้งวัน ไฟป่าแผ่ลามไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นอันตรายต่อพื้นที่โมเดลคลีกและพีเพิลวอลเล่ เวลา 15:50 นาที กระแสลมเกิดเปลี่ยนทิศทางและไฟโหมกระพืออย่างหนักมากมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้จนถึงเขตชุมชนยาแนว อุปกรณ์ดับเพลิงต่างๆจึงถูกเคลื่อนย้ายมาช่วยอพยพผู้คนออกจากเมือง และป้องกันอาคารสิ่งก่อสร้างของเมือง แต่หน่วย Granite Mountain ยังอยู่ตามแนวไหล่เขาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของขอบไฟ เวลา 16:04 นาที ผู้ที่ติดต่อกับหน่วย Granite Mountain รู้ว่าขณะนั้นทีมยังอยู่ในแนวดำและคาดการณ์ว่าพวกเขายังอยู่ที่นั่น ไม่มีใครคิดว่าพวกเขาจะออกมาจากแนวดำและมุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เวลา 16:30 นาที เกิดพายุก่อตัวขึ้นทางทิศใต้ของแนวเขตไฟ ลมพัดแรงขึ้นยิ่งกว่าเดิม กระทั่งเมื่อเวลา 16:42 นาที ไฟโหมกระพือปิดทางหนีของพวกเขา ช่วงเวลา 30 นาทีนั้น เป็นช่วงที่ทีม Granite Mountain ควรได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ แต่กลับไม่สามารถสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ที่อื่นได้เลย ทั้งทีมช่วยเหลือก็ไม่มีข้อมูลพวกเขาเช่นกัน โดยมีคำพูดคำพูดหนึ่งได้กล่าวออกมาว่า เราไม่มีทางรู้เลยว่าพวกเขาตัดสินใจ หรือได้เคลียร์พื้นที่ในช่วงเวลา 16:42 นาทีหรือไม่ สิ่งที่รู้คือพวกเขาออกจากแนวดำในช่วงเวลาหนึ่งจนถึง 16:04 นาที และมุ่งไปยังฟาร์มปศุสัตว์ บาวเออร์สปริง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ถูกเผาและเป็นเขตปลอดภัย แต่การก่อตัวของพายุทำให้ไฟรุนแรงขึ้นและเปลี่ยนทิศทางการลุกลาม เหตุการณ์ไม่คาดคิดปิดตายทางเลือกของทีมนี้ที่กำลังจะมุ่งไปยังเขตที่ปลอดภัยหรือย้อนกลับเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นหุบเขา พวกเขามีเวลาเพียงแค่2 นาทีที่จะเคลียร์พื้นที่และเข้าไปในเต็นท์กันไฟ ระหว่างที่ไฟลามทั่วทั้งพื้นที่ แต่อนิจจา เต็นท์กันไฟก็ไม่สามารถปกป้องชีวิตของพวกเขาไว้ได้ ด้วยอุณหภูมิที่สูงกว่า 1,093 องศาเซลเซียส หน่วย Granite Mountain ทั้ง 19 ชีวิตถูกพบห่างไป 1.6 กิโลเมตร ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จากตำแหน่งสุดท้ายเพียง 548 เมตร ทางตะวันตกของฟาร์มปศุสัตว์ รัฐแอริโซนา
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่าน ก็ตอนแรกครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้ดูหนังเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ พอเรารู้ว่าเป็นเรื่องจริงแล้วเรารู้สึกสลดใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะในความเสียสละของ หน่วย hotshots นี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้เขาเนี่ยในพื้นที่บริเวณตรงนั้นก็คงจะเกิดการลุกลามเพิ่มขึ้น แล้วก็คงจะมีคนเสียชีวิตไปมากกว่านี้นะคะ แล้วก็เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะคะ ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วก็ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนคลิปนะคะ ที่ทางช่อง TTP with violin นะคะ ก็ได้อัปเดตนะคะสำหรับในช่วง Me Talk with Andaman นะคะ ก็จะอัปเดตคลิปค่ะในช่วงวันจันทร์ อังคาร พฤหัส ศุกร์ค่ะ ขอเว้นเสาร์อาทิตย์ไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ในวัน พุธเนี่ยจะเป็นการอัปเดตคลิปการ cover violin นะคะสำหรับใครที่ชอบฟังดนตรีนะคะ ก็สามารถไปรับชมและรับฟังกันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ